ดวงชะตารายวัน วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ความเครียดและความผ่อนคลายอาจต้องต่อสู้กัน ดาวเสาร์คือดาวประจำตัว คือความอดทนและความรับผิดชอบ แต่อิทธิพลของดาวจันทร์คือดาวสอง ที่เข้มแข็งในราศีกรกฎ อริกับดาวเสาร์ ทำให้คนรู้สึกอยากพักผ่อน หรือมีความกังวลเรื่องครอบครัวและอารมณ์สูง เป็นวันที่ดีสำหรับการสะสางงานเก่า หรือวางแผนระยะยาว แต่ไม่เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งที่ต้องใช้ความเร็ว การงาน การงานยังคงมีความรับผิดชอบหนักอึ้งรออยู่ อาจมีงานด่วน งานแก้ไข หรือปัญหาเก่าๆที่ต้องกลับไปสะสาง การประสานงานอาจล่าช้าเพราะคนอื่นไม่พร้อม หรือติดขัดเรื่องอารมณ์ความรู้สึก การนำเสนอผลงานหรือสอบสัมภาษณ์ ต้องแสดงถึงความอดทนและความเชี่ยวชาญจริงจัง ธุรกิจเสริมที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือการเกษตรจะพอมีช่องทาง การเงิน รายรับยังคงที่มาจากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลัก ไม่ค่อยมีโชคลาภ แต่รายจ่ายส่วนใหญ่จะหมดไปกับภาระหนี้สิน หรือความรับผิดชอบต่อครอบครัว การเจรจาด้านการเงินอาจต้องใช้เวลานานและมีความตึงเครียดสูง การลงทุนควรเน้นความเสี่ยงต่ำและระยะยาวเท่านั้น ความรัก คนโสดยังไม่ค่อยมีเวลาคิดเรื่องความรัก หรือคนที่เข้ามาก็อาจจะเป็นคนที่มีภาระเยอะ เช่นพ่อม่ายหรือคนที่อายุต่างกันมาก คนมีคนคุย ความสัมพันธ์ไม่ค่อยคืบหน้า เพราะต่างฝ่ายต่างมีโลกส่วนตัวสูง หรือมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ค่อนข้างนิ่งเรียบ แต่ต้องระวังความเครียดจากการงานที่จะผ่านมาลงที่คนรัก พยายามแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว ความมั่นคงในความสัมพันธ์มีอยู่ แต่ขาดความหวาน สุขภาพ กาย ต้องระวังโรคเก่ากำเริบ โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับกระดูก ข้อเข่า หลัง หรือโรคที่เกิดจากความเครียดสะสม เช่น ไมเกรน ออฟฟิศซินโดรม ใจ จิตใจแบกรับภาระและความกังวลไว้มาก อาจรู้สึกหดหู่หรือเศร้าหมองได้ง่าย ควรหาเวลาพักผ่อนจริงๆจังๆ และปล่อยวางเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือความเครียดสะสม และการมองโลกในแง่ร้ายเกินไป อาจทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆที่เข้ามา เพราะมัวแต่กังวลและระวังปัญหาจากผู้ใหญ่ในบ้าน คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน จัดลำดับความสำคัญ ทำทีละอย่าง อย่าแบกทุกอย่างไว้คนเดียว งานไหนมอบหมายได้ควรมอบหมาย และต้องกล้าปฏิเสธในสิ่งที่เกินกำลัง การเงิน วางแผนการเงินอย่างรัดกุมที่สุด เน้นการชำระหนี้เก่าก่อนสร้างหนี้ใหม่ และลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นทุกทาง ความรัก คนโสด พักเรื่องรักไว้ก่อน ดูแลตัวเองให้ดี คนมีคู่ สื่อสารความรู้สึกเหนื่อยหรือเครียดให้คนรักฟังอย่างมีเหตุผล และขอกำลังใจ ดีกว่าการใช้อารมณ์